ที่ได้ก็จะเก่ง ต่อมาก็จะหาไปปะทะกับอีกคนบ้านหนึ่ง ไปแสดงกันเวลายามมีงานเทศกาลเป็นที่ฮือฮาสนุกสนาน เพราะว่าคนโคราชเรานี่ มักจะพูดเป็น คำคู่ เป็นต้นว่าไปกรุงทงกรุงเทพไปนงไปนากินคงกินเขาอยู่บ่งอยู่บ้าน ได้ผงได้ผัวได้มงได้เมีย นี่คนโคราชมักจะพูดเป็นคำคุยกันคำคู่เหล่านั้นแหละเขาเอามาประดิษฐ์เป็นกลอนเพลงโคราช เอาคำคู่เหล่านั้นมาประดิษฐ์เป็นกลอนเพลงโคราช ซึ่งลักษณะการสัมผัสมันจะแยบยล ลึกซึ้งกว่าลำตัดบทเพลงฉ่อยเพลงอีแซว นั่นคือที่มาตามที่สันนิษฐานได้ แล้วก็มีหลักฐานประวัติศาสตร์อ้างอิง แต่ก็มีคนโบราณก็เล่ากันว่า เพลงโคราชเกิดขึ้นสมัยหนึ่ง มีพรานคนหนึ่งชื่อพรานพระยาเพชรน้อย ได้เข้าป่าล่าสัตว์ หลงทางไปถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง ไปเจอลูกสาว สันนิษฐานว่าจะเป็นลูกสาวพระยานาค กำลังนั่งร้องเพลงกล่อมลูกอยู่ที่ชายฝั่ง พรานพระยาเพชรน้อยนั้น สำริด แอบฟัง เสียงเพลงของ หญิงสาวคนนั้นมีทางพร่ำพรรณนาต่อว่าสามีซึ่ง ได้เสียกันจนมีลูกคนหนึ่งแล้วก็ หนีหายไป บางกลอนก็พรรณนาถึง ความรักความหวานชื่น การพลัดพรากจากกัน บางกลอนก็มีเสียงแฉ่งฉักหักกระดูก พรานพระยาเพชรน้อยจดจำ ก็เลยกลับมาเมืองโคราคปุรานครซึ่งมีคนเชื่อว่าคือเมืองโคราชเดิม มาเล่าให้ชาวเมืองฟังแล้วก็ขับร้องให้ชาวเมืองรู้ ก็เลยได้ใช้เป็นการแสดง ของชาวโคราชแต่นั้นมา หนองใหญ่ที่นายพรานไปพบ ก็ชื่อว่าหนองบุญนาคในปัจจุบัน นั่นคือนั่นเป็นเกล็ดนิทานที่เล่ากัน อีก นิทานหนึ่งอันนี้ไม่ใช่นิทาน พระยาเข็มเพชร เป็นคน นำศิลปะการแสดงเหล่านี้มาจากประเทศอินเดียเมื่อคราวครั้งมีการเผยแพร่ พระพุทธศาสนาจากลังกาทวีปมาเมืองไทย พระสงฆ์ไทยไปศึกษาพระพุทธศาสนาจากลังกาทวีป แล้วก็นำศิลปะ สำเนียงการขับร้องมาเผยแพร่ในประเทศไทย ลิเกนะเอามาไว้ภาคกลาง นั่นแหละเวลาลิเกแสดงยังมีการออกแขกอินเดียก่อน เพลงลำตัดเพลงฉอยเพลงอีเซล ก็ใช้สำเนียง ซึ่ง เอาไปจากเพลงโคราช เพราะเพลงโคราชเนี่ยเป็นแม่บทแม่แบบ ของเพลงอีเซลเพลงลำตัดที่ภาคกลางเอาไปใช้กัน แต่การสัมผัส ของเพลง พื้นบ้านแถวภาคกลางเพลงอีเซลเพลงลำตัดมันไม่ลึกซึ้งเท่าเพลงโคราช เพราะว่าเป็นการสัมผัสที่ง่ายเกินไป <coughs> ง่ายยังไงสมมติว่า จะลงกลอนลีก็หาแต่คำว่าสระอีมาเสริมไว้ จะลงกลอนไลก็หาแต่คำว่าสระไอมาเสริมไว้ เป็นต้นว่า คนเราทุกวันถ้าคบกันแบบเพื่อนพ้องถ้าคบกันด้วยเงินทองเห็นจะไม่ต้องสงสัยนี่เขาเรียกว่ากลอนไลเอาสระไอเป็นถ่าย เห็นจะไม่ต้องสงสัย ต้องเตะกราวกันเป็นนิด คนเราทุกวันถ้าคบกันแบบเพื่อนพ้องถ้าคบกันด้วยเงินทองเห็นจะไม่ต้องสงสัย ต้องเตะกร้าวกันเป็นแน่คือคนแก่เคยเตือนเพื่อนเราเผาเรือนจะคบเป็นเพื่อนได้อย่างไร เพื่อนเราเผาเรือนคบเป็นเพื่อนก็ลำบากขืนพูดไปก็อายปากรู้สึกกระดากกระเดียมใจเนี่ยก็จะหาแต่คำสระไอไหวเสริมเฉย
จะลงสระไอหมดทุกท่อน
ๆมันง่ายเกินไปแต่ของเพลงโคราชของเราโคราชนี่มันลึกซึ้งถือว่าเป็นแม่บทแม่แบบของ ลำตัด มันลึกซึ้งยังไง เพลงโคราชจะสัมผัสทั้งอักษรสัมผัสนอกสัมผัสใน แล้วก็มีตัวคอบังคับ ต้องให้เกาะกันเหมือนลูกโซ่ ขาดเปลาะได้เปลาะหนึ่งก็ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น <coughs> เพลงเรื่อง พระรถเมรี พระรถได้กล่าวถึงนางมนโทนางมนทาซึ่งเป็นแม่ไหม ที่นี่จะกล่าวถึงอีเท้ามนทา ที่เป็นตัวมารยาในมณฑล นี่มนทามณฑลนี่เป็นคำคู่ ที่นี่จะกล่าวถึงอีเท้ามนทาที่เป็นตัวมารยา ในมณฑล ตอนนี้ท้าวรถสิทธิ์กำลังคิดแต่หลงกลว่าลมป่วยโดยเลปดทำให้พระรถมีมนทินเราจะเห็นคำขู่สามตัวมนทามนทนมนทิน ทำให้พระรถมีมนทินมันรู้จักหลักเหลี่ยมมีเหลี่ยมที่ปลายเล่ปลายเล่นี่เป็นคำคู่
เริ่มคู่ไหม
เริ่มคู่ไหม มันรู้จักหลักเหลี่ยมมีเหลี่ยมที่ปลายเล่อีกากีมันมีเสน่ห์ฝังเอาไว้ที่ปลายลิ้นนี่สองคู่ปลายเล่ปลายลิ้นปลายลิ้นไปสัมผัสกับคำว่ามนทิน นะมันจะเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้ ฝังเอาไว้ที่ปลาย